กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยกับพ่อพ่อกับสองสลายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อกันมื้อนี้กะบ่ค่อยได้ลงคลิปมื้อนี้หมดมือ <laughs> โดยกะมื้อนี้ก็อยู่ที่เตาถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะสลากะสิมาถ่ายทำการเป็นอยู่ของครอบครัวเนาะมื้อนี้ โอ้ทางสองไอ้น้องเพิ่นสบายดีลูก สบายดีไหมลูกกินขนมแล้วดีใจบ่ กินหลายแขวแม่งได้ สบายดีพ่อ
เออสบายดีลูก
สบายดีฝนลูก
สบายดี
ให้ยังลูกมาไหม
โดยนอกกะ ทาง แม่คำทาดโพนเพิ่นก็เป็นห่วงน้ำฝน เป็นอะไรในลูกตุ่มอิหยังกะ
ยังเก่า
ยังคันคือเก่าแต่ว่าไข้แน่กว่าเก่าแล้วเนาะ
โดย
ให้ได้ลูก
ก็บ่คันปานใดแล้ว
โดยเนาะ ก็พยายามออกกำลังกายเด้อลูกเด้อ
เบิ่งพ่อ
โดย
เบิ่งพ่อที่อะไรพ่อที่แหลมพ่อแหลม
อายุยังน้อยอยู่กะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในเฮือนในซ่านนี่แหละ
นี่นี่มันแหลมแล้วเลยนี่
อย่ามากินนี่ลูก สละกะสิ ไปอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า สิไปเปลี่ยนตะไปเปลี่ยนหมองนี่สเตอร์มันนี่ มันแตก ก็ก่อนสิไปก็ ก็คือทางแม่เพิ่นก็เนาะ คือที่เห็นแหละที่ผ่านมาเพิ่นก็ซอยมาตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย เพิ่นก็ ดูเนาะ สงสารก็ แม่ตาก็ฝากเงินมาให้ทาง สลา ได้ซื้ออยู่ซื้อกินว่าซั่นซะ แล้วก็ซื้อยมซื้อยาในครอบครัวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินก็มีแต่เครื่องนุ่ง <laughs> แต่ว่านุ่งบ่ได้อันเด้ <laughs> มีแต่ผู้จะจอย มัดผมดีๆเด้อลูกเด้อ อย่าบอกกันดูแม่สิว่าน้ำพะเฒ่านี่ลูก ก็คือเนาะทาง ทางแม่เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนหนึงให้สลาดซื้ออยู่ซื้อกินครอบครัวนี่แหละ แล้วก็ซื้อยมซื้อยาให้น้ำฝนน้ำว่าซั่นซะ แล้วสลากก็เลยสิ มอบให้ทั้งแม่ทั้งพ่อเพิ่นนั่นแหละเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็ซื้อยมซื้อยาให้น้ำฝนเนาะ เพราะว่าสลากก็บ่ได้คอยอยู่หั้นนะว่าซั่นซะ เงินก็เพิ่นฝากมาก็ให้สลาสองล้านหนึ่งแสน แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งไว้ ทางกรมกระทันเนาะพ่อพี่น้อง แต่ยังบ่เสลยเด้อว่าเป็นไผพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าไปเบิ่งนำกันเนาะ โดยก็ที่ผ่านมาก็เพิ่นก็ ซอยเหลือเรื่องเฮือนเรื่องซ่านแน่ เวลาบ่สบายเพิ่นก็ฝากเงินมาทางบ่าวเซียงเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิ อันรู้จักกันดี เพิ่นก็ซอยหลายๆครอบครัวอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย สลาสิให้ทางพ่อเพิ่นเอาไว้ ห้า พันหนึ่งกับอะไรสองสี่หก อ้าว บ่แม่นเอาไว้ดอกเอาไว้ซื้ออยู่สกินนี่แหละ เลย
ว่า
แบ่งแบ่งกันเพราะว่าสลากก็ต้องเอาไปใส่ไว้เติมน้ำมันแล้วก็เติมเน็ต
อ๋อ
อย่าเฮ็ดลูกอ๋ออ๋อ
จักสิว่าแนวใดพ่อก็ว่าบ่เป็นดอก
เอาก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นนั่นแหละเพิ่นกัน เพิ่นก็ถามไถ่ถึงเจ้าอยู่
เออ ขอขอบบุญขอบคุณ แม่คำใจดี บ่บ่เป็น ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
เพิ่นให้มาเท่าใดให้คืนไปหาเพิ่นสิบเท่าพันเท่า เพิ่นร่ำเพิ่นรวย ให้ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เฮาเว้าบ่เป็นได้เท่านี้ล่ะสาธุสาธุให้ค้ำให้คูณ
โดย
บุญค้ำบุญสู่
บ่แม่นให้ผิดคนเอาลูก ไปซื้อยมซื้อยาให้น้ำฝนเลย
อืม ซื้อยาให้น้ำฝนซื้อยาให้พ่อนำนี่แหละ
โดย ทางพ่อเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเป็นเพิ่นพี่น้องเว้าแล้วน้ำตามันสิกำหน่วย พอกันดนเติบแล้วเนาะ ก็ถ้าสลากก็ถ้าบ่ได้ทั้งแม่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนยื่นมือเข้ามาช่วยก็
มันมันบ่แม่นแนวอื่นมันตื้นมันตื้นตัน
โดย ค่ายาพ่อก็มีแต่อันแพงๆน้ำฝนนี่ค่ายาเท่านั้นก็เจ็ดแสนพู้นแต่ละเทื่อก็
อืม
นี่สลากสิไปเปลี่ยนนี่ <laughs> อันนี้มันแตกมันบ่อยู่พ่อแม่พี่น้อง
อืม
นี่
มันมันแตกนั่นแหละ
เด้อันนี้เด้
เออ
มามาลูกมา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 บ่เฮ็ด
มัน มันหักเอ้า
มีแต่ไปเปลี่ยนใหม่แสนปลายอยู่ถามเลย
อืม ลูกไปถามแล้ว
ถามแล้ว
อืม
น้ำพ้นกันอะไรมีแต่ว่าแม่บอกแล้วฮะในนั้นออกกำลังกายรู้รวย เครื่องนุ่งกันซัก อย่านุ่งแบบอันนี้หั่นล่ะ เพราะว่าตัวเองก็เป็นคันเป็นหยังอยู่ เอาสบายดีเด้อพ่อเฮาก็สิไปทางอื่นเลย
อ่าสบายดี
คันได้คันเดียว
สบายดีไหมลูก
ขอบคุณขอบคุณเพิ่น
ได้ดี
เอาลูก
สบายดี
เอาบ่ สามพัน <laughs> ยาวก็ยาว <laughs> เอาก็ให้หมดทุกคนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขนาดไหนกัน โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องกัน อันนี้ไว้เพิ่นติดโต้พ่อแม่พี่น้องห้าสิบพันบ่แม่นได้บ่แม่นให้ผู้เดียวให้หมดสามคน แบ่งให้น้องให้เด้อ
ขอบใจ โดย
ขอบไอ้นั่นขอบใจแม่แม่คำนั่นแม่ลูก อย่าให้ลูกมันสิขาด อันผ้าใสนี่เนาะ
ก็ขอบใจแม่คำหลายหลายเด้อที่ว่าโอนเงินมาให้ลูกและพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็แม่ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อยา ขอบใจเพิ่นหลายหลาย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี
มาแม่ลูกมาพี่
คิดหยังทำหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินเด้อ สาธุ
มัดผมดีๆเด้อลูกเด้อจ้าเด้อ คนหน้าตาเจ็บเจีย ไปแล้วเอ้ยที่แบ่งให้อยู่ดอกเงินนะเลย เสียไปเฮียงอยู่ในเฮือนแล้วล่ะ
กินนะ
โดยพ่อแม่พี่น้องสลากก็สิได้ โอ้เดินทางไปพุ่นแหละไปเปลี่ยนไอ้นี่แหละ ไปซื้อซั่นซะ สลากกระถางเงินเดือน YouTube ออกก็สิซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาตั้งไว้อยู่นี่ <laughs> จากเดือนได้สิได้ บรรยากาศรอบๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องกะ สลากกะสิได้เดินทางไปเปลี่ยนเซอร์เนาะ ก่อนสิไปก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทาง แม่เพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าเมตตาทางครอบครัวสลามาโดยตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีที่ยังทำยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินเด้อสาธุ แม่ก็ซอยเหลือครอบครัวซอยเหลือคนทุกข์ยากมา ก็ขอให้ บุญกุศลของแม่เกื้อกูลแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเงินคำไหลมาเทมาเนาะหยิบจับหยังก็ขอเป็นเงินเป็นคำเด้อสาธุ มื้อนี้สละก็ขี่รถไปเบิดมื้อ ไปไป กับพอดีมีแม่แม่คนหนึ่งก็เพิ่นก็ฝากเงินมาคือกัน ว่าให้สละอันเอาไว้เติมหมองน้ำมันเนาะ แล้วก็แบ่งปันเจ้าอยากแบ่งปันไผก็แบ่งปันสละเลยไปแบ่งปันให้ทางแม่เฒ่ากำกับอัน เอื้ออุตสาหพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย เพราะว่าก็เพิ่นก็ด้นๆก็มีคนเข้ามายื่นให้จักเทื่อหนึ่งอะเนาะ แบ่งปันกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็รู้สึกว่าเป็นวินวินก็เลยเข้ามาเฮือนซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง อันส่วนเรื่องไอ้ว่าสิไปเฮ็ดนั่นน่ะของซัมโมก็ ถ้าฟังเบิ่งก่อนเพราะว่าร่างกายตัวเองก็บ่ไหวก็เลยต้องพักผ่อนก่อนเนาะ คันเฮาฝืนตัวเองก็จังได๋ล้มเป็นหยังมาก็มันสิลำบาก โดย
ชิมเบิ่งบ่เปรี้ยวเลย
บ่บ่ แพงไหมบ่
<laughs> แพง
หอมแม่ดู อืมบ่อยากเต็มใจหอมเลย อีหล่าบ่อยากเข้าโรงเรียนบ่ลูก
หืม
หืม
อยากเขา
อยากเข้าคือบ่ตั้งใจเรียนแม่ก็เสียเงินให้ค่าเรียนแล้วเด้จ้ะ บ่
แม่อยากดูบ้าน
อยากเข้าอนุบาล
อืม
จะเข้าอนุบาล
อืม
เฮ็ดได้ได
อยาก
เวลาเข้าโรงเรียนเขาเฮ็ดได้ได
ดูบ้าน
ฮะ
อยากดูบ้าน
สบายดีนายครูดู
สบายดี
อืมอยากเข้าอนุบาลอยากเข้าไปเรียนมัธยมฮะ บ่ได้เรียน
อันยัน
อยากเรียน
แบบภาษาหยากับเขาเฮียน เขาพร้อมกันเลยอดุ
อยากเรียนอีหลีบ่บัดเราไปเข้าโรงเรียนแล้วบ่เรียน
อยากหากูบ้าน
อยากเข้าอนุบาล
อืม
โดย เฮ็ดหน้าดีๆดู ยิ้มหวานดูยิ้มหวาน ว่าอย่าเฮ็ดปากนั่นน่ะกว่า
ใช่สบายดีนะครูดู
หอมเอ้ยไหม <laughs> เอาหอมเอ้ยไหมหอมไหมหอมไหม อย่าพลาดเลยลูกหนึ่งสองนี่ใช่เลยเอาถ่ายถ่ายรูปได้เลย <laughs> สลาถ่ายรูปบ่เป็นอย่ามัน <laughs> อย่ามัน <laughs> โดยหลายอยู่เฮือนเด้อเดี๋ยวแม่ไปหาเงินกันเด้อ
แม่จะเบิ่งเขียนทางใคร
แม่ไปถ่ายคลิปกันเด้อ
แม่
โดย
ที่หลุดจีบมาหา
ซื้อรถถีบบอกเลขให้ถึงไหมบอกเลขลุงป้าไว้
นี่แหละบอกด้วย
เจ็ดมาสบายดีลุงป้าเลยลูก
สบายดีลุงป้า
อวยพ่อแม่อวยพ่อแม่ตู้ค้ำนะลูก
ว่าถึงไง
อ้าวอวยพรได้ได้สัจจะอวยพรเป็นบ่
เป็น
อ้าวอวยพรลูก
แม่คำใครอยู่ดีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีสิยนความประสบความสำเร็จโดยที่การงานการเงินเด้อสาธุ
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง โดยอีหลาต้องเข้าโรงเรียนเด้อลูกเด้อ
ภาษาใหญ่เขาเฮียน
โอ้ถ้าภาษาใหญ่กับพอดีเลยจะเฒ่าเลยอ่ะสบายดีลูกใครจะเข้าโรงเรียนเห็นตัวดีๆลูกอืมยังวะ
บุ้ง
อ่ะสบายดีลุงป้าไว้ลูกสบายดีลุงป้าก่อน
สบายดีลุงป้า
นี่จะเข้าโรงเรียนโดยมาสิบ๊ายบายไหมบ๊ายบายโอเคพี่น้องสลากก็จะจบคลิปเดี๋ยวได้หอมหอมบอกเอาไปเอาไหมเอาไหมเอาไหมอ่าโดยเนาะสลากก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้เพื่อนพี่น้องเขากล่าวคำว่าสบายดีอุ้ยสลากอะมา
เอากล้องอีกแล้ว
มันรู้แล้วเขากล้องเลยเขาก็เอาเจ้าเขากล้องจะไปอยากเขากล้องเขาปะเป็นเกียรติให้กล้องเขาเลยก็เห็นว่ากันเลย
แล้ว
โดยเนาะจะให้ทางเพิ่นเปลี่ยนให้พ่อไม่ได้แต่พอแล้วกลุ่มเซ็นได้ก็บ่ได้ก็ตัว
กาเบรกไว้เบิดแล้วบ่
รถรถสลายตั้งแต่ตาเลียอยู่พ่อไม่น้อง
เบิด เบิดเบรกก็เบิดลีนก็เบิดมื้อนี้มีแต่เบิด เบิดลีนสองแก๊ส
ขายดีเลยเนาะ จะซื้อแพงบ่บอกเนี่ย
เก้าแสนเก้า
อืม เมียกันเนาะ <laughs> จะซื้อแพงบ่เราสิขายต่ออยู่ เอาไปสมทบตัวใหม่เห็นบ่
ตัวสองล้าน
โอ้
แน่นปักหมด
โดยมีแต่หาสิพันแล้วว่ะ บ่มีหามือเนาะเอ้า หันหน้ามาให้กล้องเขาหน่อยก็เห็นว่าก็ได้ <laughs> เลย โอเคพ่อพี่น้องสลากก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็สิกลับบ้านแล้ว เนาะ ว่าขี่คุ้มขนาดนี้จนรู้ <laughs> เลยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาสุขสุขคน